ไต้หวันแถลงรายละเอียดของแผนการซ้อมรบในปีนี้ค่ะ โฆษกกระทรวงกลาโหมไต้หวันเปิดเผยว่าการซ้อมรบทางทหารประจำปีในปีนี้จะเน้นไปที่การสู้รบเพื่อการ เพื่อรับมือการปิดล้อมเกาะและรักษาขีดความสามารถในการสู้รบของกำลังพล
那么今年的汉光演习会置重点于精实战力保存、
โดยวางแผนและพิจารณาจากการซ้อมรบของจีนหลายครั้งในช่วงที่ผ่านมา
强化海上截击。
และระบุด้วยว่าการซ้อมรบดังกล่าวจะแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกเป็นการหารือการซ้อมจำลองสถานการณ์โดยจะจัดขึ้นในช่วงกลางเดือนหน้า ขณะที่การซ้อมรบจริงซึ่งรวมถึงการใช้กระสุนจริงในปฏิบัติการดังกล่าวจะจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ไต้หวันพยายามยกระดับขีดความสามารถด้านกลาโหมทั้งการจัดซื้อและพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเช่นขีปนาวุธพิสัยไกลและโดรนรวมทั้งการขยายระยะเวลาการบังคับเกณฑ์ทหารเป็นหนึ่งปี เครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศอังกฤษซึ่งรวมถึงเครื่องบินรบเข้าร่วมในภารกิจซ้อมการแสดงการบินเหนือฐานทัพในเมืองแพลนเวล ภารกิจนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของการซ้อมบินก่อนหน้าพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามแห่งราชวงศ์อังกฤษ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่หกพฤษภาคมนี้ โดยในวันพระราชพิธีอากาศยานสามสิบลำจะทำการบินเหนือพระราชวังบักกิงแฮมในกรุงลอนดอนเป็นเวลาหกนาทีค่ะ